วันนี้ผมอยู่ที่สวนฉันโฮมสเตย์เจียงดาว ไปแอวเจียงดาวกันครับรับรองว่าวันนี้ม่วน
ไปเลย
ไป และนี่ก็คือเจ้าของรีสอร์ทนะครับ
อืม บ่ใช่ผมคนสวนเที่ยวหญ้าเที่ยวกงตรงเนี้ยกะ
นี่ คนสวนชื่อซูเปอร์เชนนะครับวันนี้จะเป็นไกด์ปาเฮาแอลตัวนี้นะครับเปิ้ลมอบรถวิบากสีแดงกันนี้เขาเป็นอภินันทนาการในการสร้างความบันเทิง
ใจฟรีหนึ่งปีครับเปลี่ยนยางให้ตัวนะครับแล้วเอามาคืนเลย
ป่ะเดี๋ยวเราก็จะไปแอลกันเลยครับผม
วันนี้ไปแอลเลยครับ ครับผม
พี่เบอร์ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ใครครับอันนี้อันนี้ใครครับน้องน้องสาวสวัสดีครับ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออนี่พวกไม่ชอบแล้ว ไปด้วยกันไหมงั้น
ไปด้วยกันไหมครับพี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปเลย
เอาแล้วกูจะไปยังไง ลงมา โอ้ยไล่ส้ม
หมอเชนครับอันนี้คืออย่างครับ
ส้มแม่รักดีรักบิ๊กบ้านหมอ
ลักกะลักกะ ขอลักส้มหน่อยนะครับ
มันมาแล้วโอ้มันมาแล้วค่ะเจ๊
นี่คือต้นส้มสดๆเลยนะครับนี่ครับมันจะออกหน่วยอย่างอันอ่ะเรากำลังขี่รถไปที่บ้านแม่ๆนะครับ
แล้วประเดี๋ยวนี้คือคันหูขี้อ่ะ
เนี่ยกะโอ้เนี่ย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 น้ำผึ้งน้ำผึ้งเนี่ย
น้ำผึ้ง
เออที่มันเที่ยวผึ้งไง
ล่าไม้ไม้นี่เปิ้นเอาไว้อย่าง
เนี่ยคนมาเก่าแล้วไม่ตอบเนี่ย
ทำไมขี้สงสัยจังเราอ่ะฮะทำไมเราขี้สงสัยจังอ่ะ
การขึ้นเก้าไม้เนี่ยสมัยแต่ก่อนเนี่ยเปิ้นอย่างนี้
เป็นวิธีอย่างนี้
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 อย่างเงี้ย
นี่
เรียนเรียนปากนะเรียนปากนะ
ไปไปได้ยัง
เดี๋ยวเราจะให้นายอ่ะทำ mission ขึ้นตรงนี้ไปอ่ะคนล่าสุดอ่ะล่วงมาชี้ปุ๊บ
ไม่เป็นไรล่วงลงมาแล้วก็เดินต่อล่วงมาก็ปุ๊บ
อ่า อะไรนายลองก่อนเลยนายลองก่อนเลย
ไม่ไม่เราไม่ลองเรารักชีวิตเรา
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เรารักชีวิตเราอยู่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่เราไม่เอาเราจะไปแล้ว
ไปดูกันว่าบ้านแม่แม่จะมีหยัง
ถึงแล้วครับบ้านแม่แม่ตังหลังผมนี่คือบ้านทานทีวีตะกี้เราพบกับความวุ่นวายไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามาพบกับธรรมชาติผมก็จะใส่เพลงแบบนี้ครับผม ถ้ำเจียงดาวเป็นยังไง ไปชม แล้วก็มีหน่วยรบพิเศษ นะครับ
พิเศษ
<laughs> เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปลุย
เออลุยค่ะ
มันสวยงามมากครับ
มันสวยงามมากเลยค่ะ
มันสวยมากๆสวย
มันสวย สวย
นี่คือน้ำแรงน้ำจากธรรมชาตินะไหลลูกดอยมานะนะไหลลงมาเนี่ยกว่าจะลงมาเนี่ยมันผ่านหินผ่านอย่างมาเยอะมันเหมือนมันกองมาในตัวเนี่ยครับ แล้วก็มันก็เลยมีความที่ใส อืมหาดูได้ยากนะหาดูได้ยากนะ แล้วแล้วเป็นอะไรเนี่ยฮะเป็นอะไรอย่างฮะ
ตอนนี้นะเจ้าท่านผู้ชมเราถึงแล้วถ้ำเจียงดาวมันมีความสุขมันเย็น
เย็นมากเดี๋ยวเราเข้าไปพอตังในกันเลยครับผม อันนี้คือฮูที่จะต้องไปนะท่านผู้ชม คือบานาเจือตะกี้ที่เราเข้ามาฮูน้อยเดียว
แม่น
อลังการงานสร้าง เดี๋ยววันนี้เราจะเกาะโดรนขึ้นไปนะครับ อันปุ้นนะครับ ยอดดอย
เพนเพ
เมื่อกี้นายว่าอะไรนะ
เมื่อกี้เราบอกว่านายอ่ะลืมเปิดไมค์
อ่า เราอัดไปสองนาทีกว่า
เออพูดอะไรก็ไม่รู้ไปฝึกมาใหม่นะน้อง
อ่า
เออ
นายพอแรกนายพอแรก
พอแล้วคืออะไรวะ
ดูสิ
ก็คือพอแล้วไงเออ
พอแรกคือดูสิ
พอแล้วแปลว่า ดู
ดูสิ
ดู
สนุกไหมวันนี้
สนุกดีบอสชอบเลยแบบเนี้ยแต่ถ้าอยากให้ดีนะถ้าอยากให้ถ่ายวิวสวยนะ
อ่ะ
คือต้องบินเหมือนโดรนเอาโทรศัพท์เป็นเหมือนโดรนเลยบินแบบโอ้อย่างนี้เลย
เอามาอย่างนี้นะ เอาไปเอาจับโทรศัพท์ลอยขึ้นไปบนฟ้าอย่างนี้นะ
เออวิว
โอเค งั้นจัดไป
โอเค
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง